สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายมื้อนี้Akkara Channel จะพามารีวิวร้านอาหารนะครับผม มื้อนี้ เฮาอยู่ที่ร้านบักนัดคาเฟ่นะครับผม บักนัดคาเฟ่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับผมบักนัดคาเฟ่นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับผมมีอาหารบริการมีเครื่องดื่มนะครับมีกาแฟนะครับผมต่างๆไว้บริการแขกทุกท่านที่มาเยี่ยมมาชมนะครับผมแล้วก็บักนัดคาเฟ่นี่ก็ให้บริการนะครับ วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับผม 10 โมงเช้าฮอด2ทุ่มนะครับผม แล้วก็ปิดทุกวันจันทร์นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจที่จะมาเที่ยวบักนัดคาเฟ่นี่ก็สามารถโทรมาจองโต๊ะได้ก่อนนะครับผมที่เบอร์โทร092 นะครับผม 666 3853 นะครับผมโทรมาจองโต๊ะได้ก่อนนะครับผมอยู่นี่จะมีดนตรีสดเล่นให้แขกได้รับฟังนะครับผมแล้วก็แขกก็สามารถไปร้องเพลงได้พร้อมครับผมเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งนะครับผมว่าร้านบักนัดคาเฟ่จะเป็นยังไงครับข้างในครับผมนี่ก็คือบรรยากาศร้านบักนัดคาเฟ่นะครับผมก็มีที่จอดรถนะครับผมกว้างขวางนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับผมเข้ามาปุ๊บนะครับผม เข้ามาร้านบักนัดคาเฟ่ทางผ่านนี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องท่านะครับผมไว้ให้ ลูกค้าได้เข้าใช้บริการนะครับผมผู้ใดปวดหนักปวดเบานะครับผมมาสามารถมาใช้บริการได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็น ทางยางครับผม ทางยางเพิ่นเอาเป็นไม้นะครับตีเป็น เอาไม้มาตีนะครับผมเป็นทางยางไว้ใช้บริการนะครับผม นี่คือ ร้านนะครับผม เปิดบริการนะครับผมเขาจะพาเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศร้านนะครับ นี่ครับอยู่ภายในหม่อง ตัวเลื่อนร้านนะครับผมจะเป็นที่นั่งโต๊ะญี่ปุ่นนะครับผม ไว้แขกมานั่ง กินนั่งสั่งอาหารกินนะครับผมหรือว่ามากินกับฟงกาแฟนะครับผม มุมนี้ก็จะมีพวกเบเกอรี่นะครับผมเบเกอรี่ แล้วก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดเครื่องดื่มนะครับผม เฮ็ดกาแฟนะครับผมไว้บริการลูกค้านะครับผม ผู้ใดอยาก กินหยังเขาก็สามารถสั่งตามเมนูได้เลยครับผม รายการเครื่องดื่มก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม ครับผม เจ้าของร้านมันบอกว่าอนาคตจะมีสวนน้ำเพิ่มเติมนะครับผมอยู่นี่ครับ ครับผม ก็มี พิซซ่ามีเบอร์เกอร์ไว้บริการพร้อมนะครับผมอยู่นี่ครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้เจ้าของร้านเพิ่งกำลังเฮ็ดพิซซ่าอยู่นะครับ
พิซซ่าทะเลครับ
ครับพิซซ่าทะเลนะครับผม เขามาสั่งอาหารกินอยู่ร้านเขาก็สามารถสั่งพิซซ่ากินได้นะครับผมมีพิซซ่าไว้บริการพร้อมครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศ ซุ้มข้างนอกนะครับผม ร้านอาหารเพิ่นจะเป็นซุ้มไว้บริการนะครับผม แล้วก็มีเป็นทางเดินนะครับผม โอ้คลาสสิกครับผม ตรงนี้ก็มีรถดอทนะครับผมรถสมัยโบราณไว้ให้ลูกค้ามาถ่ายรูปเป็นพ็อปถ่ายรูปนะครับผม นะครับที่เขาได้ยินเสียงคือดนตรีสดนะครับผม ตอนนี้ก็ลูกค้าเป็นคนร้องนะครับผม เพิ่นก็จะมีนักร้องไว้ร้องอยู่ครับผม นะครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มครับเป็นทางเดินย่างไปซุ้มต่างๆนะครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผม ลูกค้าก็หลายนะครับ
ด้วยใจเลวไร รักแอบรักแฝงรักเหมือนมนแดงเป้า
นี่ครับผมทีมงานเขาก็มาร้องเพลงให้ลูกค้าฟังนะครับผมม่วนๆนะครับผม
รักจริง
เยี่ยมครับผม
ครับผมขอบคุณทีมงานช่างภาพครับ
ครับ
จังหวัดบึงกาฬครับผม
ตรงนี้ก็เป็นพ็อป ซิงซ่านะครับผม ไว้ให้บริการกับลูกค้าที่อยากมาถ่ายนะครับเป็นพ็อปถ่ายนะครับ เป็นทางเดินมียามีอย่างครับผม
ย้อนพอใจมันย้อน
นี่ทีมงานเขาก็มานั่งดื่มนั่งกินอยู่นี่นะครับผม นี่กลับมาจาก น้ำตก กินนารีนะครับผมตัวนี้คือวิกิพีเดียของเรานะครับในรถนะครับผมโอ้โหมีความรู้มากมายเลยครับ
หลานถามว่าที่ต่อไปจะไปไหนวะจ้า
จะไปไหนแล้วครับ
ถามเลย
ตั้งเป้ามาตั้งเป้ามา target มา นะครับโปรต้อมถอดรองเท้านะครับผม สุดเท่านั้นครับผมเพิ่นมายิงโดยตรงเลยครับโปรต้อมนะครับผม โอ้ร้านบรรยากาศดีนะครับผม ผู้ใดพัดไปพันมาอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับผม ก็เรียนเชิญนะครับผม มารับประทานอาหารแล้วก็มาใช้บริการได้นะครับที่ร้านเพิ่นครับบักนัดคาเฟ่นะครับผม พื้นที่กว้างขวางนะครับผม ในอนาคตเพิ่นจะเฮ็ดสวนน้ำพร้อมครับผม ติดกับบึงโขงหลงเลยครับผม นี่แซ่บปะครับผม นะครับผมวันนี้เขาก็สั่งอาหารหลายอย่างมากินอยู่ครับผม นี่ครับ ตำบักหอกตำบักหุ่งนะครับผม
สามละ
นี่ครับ ครูทานคือกินหลายครับ <laughs> นี่ครับ มี ตำฮงมีกุ้งแช่มีเกาเหลานะครับผม ตามเองนะครับวันนี้ครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับ
ฟังหัวใจละเอียดครับสำหรับคนที่ผิดหวัง
อันนี้โปรท็อปโปรต้อมนะครับผมเป็นไงครับวันนี้ครับ
เอากระพริบไปก่อน
สุดๆเลยไหมครับสุดเท่านั้นนะครับ
ไปรีวิวที่ไหนครับ
ครับผม ครับโปรน้อยเป็นไงครับโปรน้อย เมื่อยไหมครับ
ผู้คนผู้สร้าง
ทีมงานเรามาร้องเพลงกันนะครับผม
ยื้อแย่งปิด
ป่าสักนะครับผม นะครับผม
เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้ง